ครับเชิญท่านจุฤทธิ์ ลักษณวิศิษฏ์10 นาทีนะเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจุฤทธิ์ ลักษณวิศิษฏ์สมาชิกสภาผู้แทนระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ผม ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติเงินกู้2 ล้านล้าน ที่รัฐบาลนี้เสนอในวันนี้ แต่ผมก็สนับสนุนในการ พัฒนาประเทศในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการสร้างรถไฟรางคู่โครงการถนนสี่เลนโครงการท่าเรือ รวมกระทั่งโครงการรถไฟความเร็วสูง รวมทั้ง โครงข่ายรถไฟฟ้าในการเชื่อมต่อเพื่อพาผู้คนโดยสารเดินทางทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล ท่านประธานครับเหตุผลที่ผมไม่สนับสนุนการกู้ของรัฐบาลชุดนี้มีอย่างน้อย3ประการ เช่นความสามารถในการบริหารงบประมาณดังกล่าว เช่นความโปร่งใสในการบริหารงบประมาณดังกล่าว และความไม่ชอบมาพากลในการจะบริหารงบประมาณดังกล่าว ท่านประธานครับ เรื่องความไม่ชอบมาพากล ถ้าท่านประธานได้ติดตามครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ วันดีคืนดี คนเคยโกงครับสกายเข้ามาประเทศไทยครับ บอกว่าถ้าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ผ่านสสบางคนโดนตัดเงินเดือนครับ
ครับ
สสบางคนครับ
ท่านจุฤทธิ์ครับ มีผู้ประท้วงครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องขอประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ 61 นะครับ กล่าวเสียดสีถึงบุคคลภายนอกถึงจะไม่เอ่ยชื่อก็รู้ว่าเป็นใคร นะครับอย่างนี้ท่านประธานต้องเตือนนะครับ
ครับ ท่านจุฤทธิ์ครับบรรยากาศกำลังมาดีนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนิดหนึ่ง อย่าเอ่ยเลยครับนะครับ
ไม่ทราบใครคือคนเคยโกงครับผมยังไม่ทราบเลยครับผมว่าตามข่าวครับ
อ ย่าแย้งเลยฮะอย่าแย้งเลยครับ
ครับท่านประธานครับ คนนอกราชอาณาจักรครับสกายเข้ามาประเทศไทยครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านถูกตัดเงินเดือนครับสส ถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านเที่ยวหน้าไม่ส่งลงสมัครสส ไม่ใช่คนพรรคผมแน่นอนครับ พรรคผมไม่มีเงินเดือนพิเศษครับ พรรคผมไม่ใช้มาตรฐานพวกนี้ในการคัดเลือกผู้สมัครลงสส
ครับมีผู้ประท้วงฮะ ท่านสุนัยเชิญนะ
ท่านประธานครับผมสุรายจุลพงศธรครับ ผมด้วยความเคารพท่านประธานที่ท่านประธานบอกบรรยากาศดีแล้วและตอนนี้มันก็ เราก็อภิปรายเนื้อหามาได้มาก ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านสส ที่ท่านใช้คำพูดเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านต้องการจะจุดให้มันแรงขึ้นหรืออะไร แต่ท่านกำลังพาดพิงดูถูกเพื่อนเรากันเองนะครับ เอ๊ะใครจะมาตัดเงินเดือนผมอะ พูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วน้องเอ้ย เนาะถ้าจะเอาดังนี่อย่าเอาดังวิธีนี้ไปเอาดังวิธีอื่นดีกว่า
เอาละครับพอละฮะ
ถอนคำพูดเถอะครับเพราะนี่เป็นการดูถูกเพื่อนสสแล้วครับ ถ้าท่านจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อจะเป็นข่าวนี่ก็ผมว่ามันก็เกินเหตุเกินผลแล้วครับขอความกรุณาเถอะครับอย่าดูถูกเพื่อนสสกันเลยครับขอบคุณครับ
ท่านจุฤทธิ์ครับ ผมว่าบรรยากาศมันดีอยู่แล้วนะฮะ เอาแนว ที่ดูผลสร้างสรรค์
ครับผมยังพูดไม่จบเลยครับท่านประธานครับ
อย่าไปประชดประชันหรืออย่าไปพูดเสียดสีทำให้คนอื่นเสียหายเลยฮะนะครับแล้วก็เอาในกรอบของงบประมาณตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับ คุณหมอสุกิจเชิญ
ท่านประธานที่เคารพ <coughs> ผมสุกิจ อัตโถปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ผมประท้วงท่านสุนัยครับ ตามข้อ 61 ท่านว่าคนอื่นเขาเสียดสีท่านเองก็เสียดสีดูหมิ่นดูถูกเขา ว่าเขา อยากดังอยากมาเกิดตอนนี้อะไรอย่างนี้ ท่านประธานนะอย่างนี้มันเสียดสีชัดๆเลยครับดูหมิ่นกันชัดๆครับต้องให้ถอนด้วยสิครับ
ครับก็เมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ท่านจุฤทธิ์ถอนเพียงแต่เตือนนะฮะแล้วก็ถือโอกาสเตือนท่านสุนัยด้วยก็คนละทีฮะเพราะฉะนั้นขอความกรุณาท่านจุฤทธิ์ครับเอาอยู่ในกรอบนะครับ ท่านสุนัยพอแล้วมั้งฮะ ก็คนละทีก็พอแล้วฮะ ก็ประท้วงกันไปประท้วงกันมาไม่จบ เอาละครับขอกันจิตมากกว่านี้ท่านสุนัยขอความกรุณาเถอะ เอาเถอะครับพอแล้วครับ ครับก็พอสมควรแล้วฮะเอาเถอะครับพอเถอะครับ ครับเอาละครับพอสมควรฮะ ครับ เอาละนั่งแล้วครับ พอเถอะครับนั่งเถอะครับ มา คุณหมอนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ เชิญท่านจุฤทธิ์ครับขอความกรุณานะครับ
ท่านประธานครับ วันนี้ผมทำหน้าที่ปกป้องภาษีประชาชนนะครับ เงินกู้2 ล้านล้านเนี่ยพวกผมไม่ได้คิดจะกู้ครับ ที่สำคัญผมไม่ได้ระบุพรรคระบุชื่อระบุใครสักคนเพราะว่าใครจะโดนตัดเงินเดือนใครจะโดนห้ามลงสส
ท่านจุฤทธิ์ครับ
ครับผมย้ำครับไม่ให้ผมเสีย
เอา ท่านฮะ เอาอยู่ในกรอบตรงนี้ฮะนะครับผมก็ฟังอยู่ครับท่านเอาประเด็นในกรอบของงบประมาณเถอะครับ
สิ่งที่ผมเป็นห่วงครับท่านประธานครับถ้าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ แสดงว่าคนนอกราชอาณาจักรสั่งสภานี้ได้ใช่ไหมครับนี่คือประเด็นของผมครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคนนอกราชอาณาจักรเคยโกงแล้วพรบฉบับนี้จะโกงต่อไหมครับอันนี้คือคำถาม
ท่าน จุฤทธิ์ครับ ขอความกรุณาเถอะครับ เชิญท่านสุนัยเชิญฮะ
ท่านประธานครับไม่ได้อยากจะหาเรื่องแต่ว่าคำพูดที่บอกว่าถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่านสภาเนี่ยสสจะถูกตัดเงินเดือนก็แสดงว่าสสฝ่ายรัฐบาลสิครับอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการกล่าวหาเลยครับ ถ้าไม่ได้กระทบกระเทือนถึงผมนี่ผมก็ไม่ได้ว่านี่กระทบกระเทือนถึงผมและเพื่อนทุกคนครับ เราเป็นผู้แทนด้วยกันต้องมาดูถูกกันทำไมล่ะครับ แล้วสิ่งที่ท่านพูดมันเป็นความเท็จแท้ๆเราทำหน้าที่นี่คือมาตรา 272 นะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของเรานะครับท่านมีหน้าที่ในการอธิบายอภิปรายก็อภิปรายไปสิครับแต่อย่ามาใส่ร้ายเพื่อนผู้แทนสิครับ ขอเถอะครับถ้าท่านประธานจะกรุณาไม่ให้ถอนเนี่ยผมก็ไม่รบกวนความคิดเห็นท่านประธานครับแต่ว่ามีจริยธรรมด้วยกันหน่อยเถอะครับ ผมก็ไม่เคยไปด่าว่าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อไหร่สสประชาธิปัตย์ผมไม่เคยไปดูถูกเขาเลย
ครับ
แล้วทำไมคุณดูถูกพวกผมได้อะ แปลกแท้ๆครับ
เอาละครับ ท่านจุฤทธิ์ครับขอความกรุณาเถอะครับนะครับเรา อย่าให้มีปัญหาเลย
ครับผมเคารพท่านประธานครับ
เอาอยู่ในประเด็นฮะ ขอร้องหลายทีแล้วฮะครับขอความกรุณาเถอะครับ
ผมคิด ครับผมก็จะจบประเด็นนี้นะครับในเรื่องความไม่ชอบมาพากลของร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ฉบับนี้ตั้งแต่เริ่มต้น อีกประการหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่คิดว่า ร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ฉบับนี้ รัฐบาลชุดนี้จะสามารถบริหารงานได้ ก็คือในเหตุผลเรื่องความสามารถของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ เพราะ ของแพงครับ ข้าวของราคาแพงทั้งแผ่นดินจนบัดนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยครับ ราคายางครับ รัฐบาลชุดนี้เอาเงินไป 15,000 ล้านบอกยางจะขึ้นโล120วันนี้75 บาทครับ
ท่านจุฤทธิ์ครับ เอาในกรอบตรงนี้ดีกว่างบประมาณที่ตั้งไว้มันดีไม่ดียังไงฮะอย่าไปอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
อย่างนั้นก็ประท้วงกันอยู่อย่างเงี้ย ขอความกรุณาเถอะครับนะครับ
ท่านประธานครับผมกำลังให้เหตุผลครับ ว่าทำไมผมคิดว่าร่างฉบับฉบับนี้ทำงานต่อไปไม่ได้เพราะรัฐบาลไร้ความสามารถเพราะฉะนั้นผมมีสิทธิอภิปรายในการรับหลักการครับ
ท่านประสิทธิ์นั่งเถอะครับ
นะครับ ผมคิดว่าเป็นการอภิปรายกฎหมายทั่วไปครับแต่ฉบับนี้สำคัญเพราะมีมูลค่า2 ล้านล้านบาท นะครับผมคิดว่าทนฟังผมไม่จบแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
ท่านจุฤทธิ์ฮะผมก็ฟังอยู่นะครับเอาประเด็นที่อยู่ในกรอบงบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยมันดีไม่ดียังไงนะครับจะไปประชดประชัน นะครับ
ครับ
ท่านเกียรติดมนั่งเถอะครับเอาละครับก็ฟังอยู่ก็เตือนอยู่แล้วครับ
อืม อืม อืม
ท่านเกียรติดมผมดูอยู่แล้วก็ทักได้เตือนไปแล้วฮะ พอสมควรแล้วครับเอาเถอะครับ พอสมควรฮะผมได้เตือนไปแล้วครับจบแล้วครับ ท่านจุฤทธิ์เชิญต่อฮะ ขอความกรุณานะครับ
ครับท่านประธานครับ จำนำข้าวครับ รัฐบาลชุดนี้ทำขาดทุนเท่าไหร่ครับ 200,000 กว่าล้านครับ แล้วมีแนวโน้มว่าจะขาดทุนอีกต่อไปในปี 2556 57 ต่อไปในอนาคต ซึ่งจะมีผลกระทบต่อ GDP ที่เราพูดกันเมื่อเช้าครับ ที่ผมพูดคือราคายาก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้รัฐขาดทุน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเกินความจริงครับ นอกจากนั้น ในเรื่องความสามารถของรัฐบาลครับที่บอกว่าจะไม่สร้างหนี้ 120,000 ล้านสร้างหนี้แก้น้ำท่วม 350,000 ล้าน ขอเช็คเปล่าไว้จนบัดนี้ใช้ไป 8,000 ล้านหรือหมื่นล้านที่อภิปรายกัน ยังเหลือ 340,000 ล้าน ยังไม่ได้ใช้สักบาทหนึ่ง ขอสภานี้มาเป็นปีแล้วครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้มาขออีก2 ล้านล้านพวกเราไม่ให้เพราะกลัวว่าจะขอไป ถึงปี 2563 ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นรัฐบาลแล้วขอมากองไว้ขอมาสร้างหนี้กองไว้ และที่สุดก็ไม่สามารถบริหารงานได้เพราะไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพเหมือนที่ผมได้กล่าวดังตอนต้น ท่านประธานครับ นอกจากนั้น ในส่วนของเรื่องความโปร่งใส เริ่มต้นเมื่อเช้าครับท่านนายกมาพูดครับ ท่านนายกก็ได้อภิปราย ผมได้เปิดดู Facebook ของท่านนายกครับ บอกว่าโครงการดังกล่าวพวกนี้ เราจะสร้างเพื่อเชื่อมเมืองในการท่องเที่ยวครับ ท่านบอกว่าจะเชื่อมเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรสุโขทัยตากอุตรดิตถ์ เพื่อเชื่อมเข้าเป็นเมืองท่องเที่ยว ประเทศไทยมีแค่7จังหวัดเหรอครับ เมืองท่องเที่ยวประเทศไทยมีแค่8จังหวัด7จังหวัดนี้เหรอครับ ยังมีอีกเยอะครับแต่เหตุผลที่ท่านนายกพูดถึงประเด็นนี้ประเด็นเดียวเพราะว่าต้องการสร้างรถไฟความเร็วสูงไปยังจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่ ผมไม่ได้อิจฉาคนเชียงใหม่นะครับ ผมยินดีถ้าเชียงใหม่จะพัฒนาขึ้น แต่ในขณะเดียวกันต้องเกิดจากความเป็นธรรมของคนไทยทั้งประเทศด้วย ท่านประธานครับ โจทย์ของการ พัฒนาตรงนี้มีแค่2เรื่องครับเรื่องรถไฟที่เราพูดกันทุกวันนี้เนี่ย1คือไว้ขนคน2ไว้ขนของ ท่านนายกพยายามพูดให้เราสับสนระหว่างขนของกับขนคน บอกรถไฟความเร็วสูงจะไว้ขนของขนอะไรครับ พี่น้องคนไทยจะได้กินผลไม้ที่สดขึ้นรถไฟความเร็วสูงขนอะไรจากเชียงใหม่มากรุงเทพครับ ถ้าขนสตรอเบอรี่มา วันนี้ถ้าโลละ100ถ้าใช้รถไฟความเร็วสูงขนของมาท่านว่าโลละ 2,000 ไหม คนไทยมีเงินซื้อกินไหม ไอ้นั่นคือเหตุผลที่เรามาพูดกันวันนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเอารถไฟความเร็วสูงมาขนสินค้าการเกษตรอันนี้ผมเรียนว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่การขนคนครับ เมื่อขนคนท่านก็มาดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขรายงานของผู้บริหาร เพื่อชี้ว่านักท่องเที่ยวของประเทศไทยทุกวันนี้เข้ามามีคนโดยสารรถปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ อันนี้เฉพาะเดือนมีนาคมครับรายงานวันที่ 25 มีนาคม 2556 รายงานว่า 5 อันดับแรกที่มีการคนเดินทางมากที่สุดของประเทศไทย อันดับหนึ่งครับภาคอีสานครับ มีผู้คนเดินทางต่อเดือน 5 ล้านคนครับ อันดับที่2ครับ ภาคตะวันออกครับไปจังหวัดชลบุรีครับ ไปเที่ยวพัทยาครับ เดือนละ2,800,000 คน อันดับที่3ครับ อันนี้ใกล้กรุงเทพปริมณฑลครับนครปฐมครับ1,800,000 คนอันดับที่4จังหวัดภูเก็ตครับ1,300,000 คน ไม่มีเชียงใหม่ติดอยู่ในระดับนี้ครับ ผมเลยเรียนถามว่าและที่สุดรถไฟความเร็วสูงที่บอกจะไว้ขนคนเนี่ย ทำไมเชียงใหม่ไม่มีอยู่ในนี้ครับ ผมตามไปดูต่อครับ ตามไปดูต่ออันนี้อยู่ในเล่มที่ท่านแจกเล่มนี้ครับ หน้า170ถึง177ท่านรัฐมนตรีลองเปิดดูครับ ท่านประเมินความคุ้มค่ารถไฟความเร็วสูงไว้ ท่านบอกว่าถ้ามีรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพเชียงใหม่ท่านจะช่วยให้ประเทศประหยัดได้ปีละ 21,000 ล้านโดยประมาณ แต่ต้องใช้งบก่อสร้างครับเกือบ 400,000 ล้านครับ 387,821 ล้าน งบลงทุนสูงกว่ากันหลายเท่าตัวเพราะนั้น รถไฟความเร็วสูงประเทศไทยจะมีทั้งหมด4เส้นตามหนังสือที่ท่านให้มาผมเปรียบเทียบ4เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่ควรได้รับการเปรียบเทียบคือกรุงเทพระยองครับ ผ่านพัทยาไประยองที่เราดูจากตัวเลขปริมาณคนที่เดินทางเยอะครับ กรุงเทพระยองใช้งบประมาณทั้งสิ้น 100,000 ล้านบาทเองครับถูกกว่าไปเชียงใหม่3เท่าตัวกว่า ช่วยประเทศชาติประหยัดงบได้เท่าไหร่ครับ ช่วยประเทศชาติประหยัดงบได้ประมาณ 117,500 กว่าล้านต่อปีครับประหยัดกว่าไปเชียงใหม่ครับ ผมเลยเรียนถามว่าทำไมเหตุผลในการเลือกเส้นทางเนี่ย ถึงต้องไปกรุงเทพเชียงใหม่ก่อน เรามองว่าจะมีการทุจริตกันหรือเปล่า ไปกว้านซื้อที่ไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะณวันนี้เส้นทางยังสำรวจก็ไม่เสร็จครับ มี4แผนครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังถ้าจะไปเลี้ยวไปจุด A ไปกว้านซื้อที่ไว้ก่อนตั้ง500ไร่ 1,000 ไร่มีกำลังทรัพย์ซื้อครับ แล้วต่อไปจะเกิดการทุจริตกันในการเลือกเส้นทางหรือเปล่าครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงเราจึงคิดว่าเราไม่สามารถสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน2ล้านล้านฉบับนี้ได้เพราะว่ารายละเอียดในโครงการก็ไม่มี ความไม่ชอบมาพากลก็ไม่มีสำคัญที่สุดไม่เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีความในสามารถในการบริหารราชการให้งบประมาณโครงการดังกล่าวบริสุทธิ์ยุติธรรมมีความโปร่งใสและเกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดสำหรับคนไทยครับขอบคุณมากครับ